5 ราศียิ่งมูยิ่งรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ 5 ราศีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ คำพยากรณ์โดยหมอเซอร์ นักพยากรณ์ชื่อดัง ที่ได้ออกมาเปิดเผยดวง 12 ราศี เอาไว้ว่าคน 5 ราศีนี้ยิ่งมูยิ่งรวย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ จะมีราศีอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ สำหรับหมอเซอร์ นักพยากรณ์สาวสวย ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากใน Facebook ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับดวงชะตา 12 ราศี เอาไว้ว่า 5 ราศีนี้ ยิ่งมูยิ่งรวย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วย ช่วยให้รอดพ้น เทวดาอวยพร จะยากจนจะกลายเป็นรวย ได้แก่ราศีอะไรกันบ้าง 1. ราศีกุม 2. ราศีเมษ 3. ราศีเมถุน 4. ราศีกันย์ 5. ราศีพิจิก สำหรับ 5 ราศีนี้ ยิ่งมูยิ่งรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยให้รอดพ้น เก่ง ขยัน ต้องบวกเฮง สู้ด้วยตัวเองไม่พอ ต้องขอให้ครูบาอาจารย์ เทวดาช่วยอวยพร จากร้ายกลายเป็นดี จนจะกลายเป็นรวย พลังมูส่งผล หลุดพ้นจากหนี้กรรม ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งมูยิ่งปัง เรามาดูสถานที่ขอพรของปีนี้กันบ้าง ทั้งการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ สถานที่ใดที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ หลวงพ่อปากแดง วัดพรามณี จังหวัดนครนายก โด่งดังมากในเรื่องเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดง ฉะนั้นตามความเชื่อแล้ว ใครที่ต้องการโชค แนะนำให้มาไหว้ขอพรกับหลวงพ่อปากแดง ของที่นิยมนำมาไหว้ ได้แก่กล้วยน้ำว้า9หวี หมากพลู9ชุด พวงมาลัย9พวง และน้ำแดง1ขวด หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อทันใจ ขึ้นชื่อมาก เรื่องว่าขอพรสิ่งใด ก็จะได้สิ่งนั้นดังใจคิด ทั้งเรื่องการงาน เจรจา และโชคลาภ โดยเฉพาะคอหวย ที่มักมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภ ขอพรได้หนึ่งอย่าง หากสมหวัง นิยมไหว้พวงมาลัยดอกมะลิสด มากกว่า 50 พวงขึ้นไป พระเงินพระทอง วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐม เป็นอีกวัดที่บรรดาคอหวย นิยมมาไหว้ขอพร โดยเฉพาะกับพระเงินพระทอง และหุ่นตาทองงิ้วราย ไอ้ไข่วัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ยังคงได้รับความนิยม และมีผู้ศรัทธา เดินทางไปไหว้ขอโชคลาภ เงินทอง ค้าขาย กันอย่างต่อเนื่อง สำหรับไอ้ไข่ รูปสลักเด็กชาย ที่ตั้งอยู่ที่ศาลาของวัดเจดีย์ รวมขอให้ปกป้องคุ้มครองจากภัยต่างๆ สิ่งที่นิยมมาถวาย ได้แก่ขนมเปี๊ยะ ผลไม้ นม น้ำแดง ของเล่น ชุดทหาร หรือของที่เด็กชอบ เซียนแปะโรงสี วัดศาลเจ้า จังหวัดปทุมธานี มีเรื่องเล่ากันว่า สมัยตอนที่เซียนแป๊ะยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนโอบอ้อมอารี ชอบชี้แนะช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นกำลังหลักในการบูรณะศาลเจ้าพ่อ วัดศาลเจ้า เท่าแก่กิมเคย หรือแป๊ะกิมเคย ผู้คนมักนิยมมาขอพร ต่อเซียนแป๊ะโรงสี เรื่องการเงิน ค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำกรุงเทพมหานคร ขึ้นชื่อในเรื่องของการงาน ความก้าวหน้า ความประสบความสำเร็จ เปรียบเสมือนการเสริมหลักความมั่นคงให้กับชีวิต วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง นิยมขอพรเรื่องตำแหน่งการงาน การเรียน และการสอบ แนะนำว่าให้มาไหว้พระประธานในโบสถ์ และรูปเคารพ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ บุญมา พระแม่อุมาเทวี วัดแขกสีลม กรุงเทพมหานคร ตามความเชื่อ พระแม่อุมาเทวีนั้น เป็นพระชายาของพระศิวะ และเป็นเทพที่มีความศรัทธา และความมั่นคงในความรักที่มีให้ต่อกันและกันอย่างมาก นิยมถวายดอกไม้ นม ผลไม้ ขนมอินเดีย หรือขนมหวานที่ไม่มีส่วนผสมของไข่ พระแม่รัศมี และพระวิษณุ วัดวิษณุ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร ตามความเชื่อ พระแม่รัศมี เป็นพระชายาคู่บารมี และซื่อสัตย์ของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ที่ได้รับการยกย่องว่ามีสิริโฉมงดงามเหนือทวีปอื่นใด เป็นเทวีแห่งความรักที่บริบูรณ์ ที่วัดพระวิษณุจะได้ไหว้ทั้งสองพระองค์พร้อมๆกัน นิยมถวายดอกไม้ นม ผลไม้ ขนมอินเดีย หรือขนมหวานที่ไม่มีส่วนผสมของไข่